ปัญหาหนึ่งที่คนไข้มักจะกังวลกันมากเลยก็คือรอยแผลผ่าตัดมันจะตัดออกไปได้ไหม ในเคสที่แก้นะคะ ปกติหมอจะดูปริมาณหนังตาที่เหลืออยู่ แล้วก็ความยืดหยุ่นต่างๆ ว่าคนไข้เนี่ยยังเหลือหนังตาส่วนเกินอยู่เยอะไหม ถ้าเหลือเยอะสามารถตัดออกไปได้ ก็จะตัดรอยแผลเป็นเก่าออกไปเลย แต่ว่าในเคสที่หนังตาเนี่ยมันตึงมากๆ ก็อาจจะไม่สามารถตัดออกไปได้นะคะในอีกกรณีหนึ่งก็คือคนไข้ที่ทำตาสองชั้นมาสูงมากๆเลย เคสอย่างเงี้ยหมอก็จะคุยกับคนไข้ก่อนว่าโอเคหมอจะตัดรอยแผลเดิมทิ้งไม่ได้นะ ถ้ารอยแผลเขาสวยงามดีไม่ได้น่าเกลียดอะไรมันก็ไม่เป็นไร แต่ว่าคนที่รอยแผลแบบชัดมากแล้วก็กังวลอะบางส่วนมันอาจจะหายไปแต่บางส่วนไม่หาย แต่ว่าหมอก็จะใช้วิธีการเลาะชั้นตาเก่าที่อยู่ใต้ต่อรอยแผลนั้นออกไปนะคะ แล้วสร้างชั้นตาใหม่ไอ้รอยที่มีเนี่ยมันก็จะเป็นแค่แบบเหมือนกับรอยขาวๆจางๆ แต่ว่าถ้าตัดได้ก็จะตัดเพื่อความสบายใจแล้วก็เพื่อความสวยงามให้มันเหมือนเคสใหม่มากที่สุดค่ะ
Dr. Vii Clinic.